นี่เป็นช่วงโควิดทามนะคะเราก็ต้องมาไหว้พระคือเข้ามาเข้ามาแล้วก็ตรงมาเป็นที่ไหว้พระแบบนี้เราไม่มาีาแล้วก็ทำบุญตามวันเกิด ใส่บาตรทำบุญตามวันเกิดเนาะแล้วก็มี d o n a ชั่นบอกแล้วก็มีอันนี้สำหรับไว้ให้เราไาวเอาลูกเดี๋ยวมาสง่งมาส่งการก่อนสิมาไหวพระก่อนมามาไหวพระก่อน p r a เพ r a y อามิลาเอาของบางไว้ก่อนก็ได้ลูกฮะโนเออเดี๋ยวเดี๋ยวมีคอนาย์เ Are you going to อามาดิละโดดนี่ this ส a y สิลูกดฝรังเด็กรั่งนี่ไม่ค่อยรู้เรื่องไม่ได้พิกเจอร์นี่วีคอนาเพลเอาไป free free e a ทูปสามสามดอกต่อคนสามดอกสาม แล้วแคนเดลไม่ต้องหลอกลวงมันมีแคนเดลอยู่นู่นเลยเอาเงินเช็คมาอ้าวพี่น้องตกแล้วลูกเดี๋ยวดีจะไหวไหมหนึ<ด>่งสอ,องออสามสามแล้วก็นั่นแคนเดลอยู่นั่นไงลูกเปิดประตูสิ ตีอัเต์ซ้์เชียหน้าฝรั่งนีนไม่รู้เรื่องจริงๆเลยเว้ยก็ซาเลยก็เอาสามดอกเข้าไปพร้อมกันเลยลูกนี่เหมือนไม่ทำให้ดู อยู่ t ูดเ t ็มทุกเกต h ตอ t o ไรดี้ล and then you do ดูไห m มามิท m ให้นี่พู e t ต็มท i กเกตเตร์ไม่ใช่ทีนไม่ใช่ของเล่นอย่าเล่นลูกทำดีๆ What h e first pray for a good year พูดตาม o า m y No, can you help Maya? Look at she. Send pleh. เอา pleh out. Yeah. Yeah. The phone you Don't use your Don't use your mouth to blow, look. Maya not yet to haven't a yet. <laughs> พี yeah, no, no, not blowing, yeah. mm ่น hmm. mm ้องแคสเซ็ทโฮสแค่ยี่แแอปแล้วเนอะเนาะเนะ i n g เยอะมูกรดาอือฮ้เามีลวคสเซ็ทโฮี่นอ normal เนอะเย็ดลูกที่นอเนอะเย็ด wet w t p a r t i l e ลูกอือฮั้นด n d e ไง to for p r เจ้น่า w ่ no เจ้นา t o m m don't put it on yet you haven't pray yet เลย ผมว่าวันที่18ได้เห็นในบางที่ที่เขาลงไว้วันที่18ได้ทำบุญลงด้วยถงการปกติถ้ามีงาน